สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับไปในเช้าของมื้อวันที่ 31 เดือนมีนาคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่ป่าช้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวค่ะ พี่น้องหมอคำคุณเพิ่นมาหาปู่ป่าช้าเด้อพี่น้องเด้อหมอคำคุณนะคะ คนขับรถเก่าของปู่ป่าช้าที่เพิ่นเสียชีวิตไป เพิ่นมาหาปู่ป่าช้าตอนตี 1มาบอกเม็ดเดียวเลยพี่น้องคะเอาแนวทางของปู่ป่าช้าตำลาวนะคะแรงนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดไว้พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะการนะคะจ้า
เลย
อัดแล้วค่ะปัว
จ้า ขอเจริญพร
ค่ะ
เจริญพรญาติโยมที่ฟังรายการของเบิ่งแล้วรวยในขณะนี้ ตลอดทั้งด้านต่างประเทศที่รับฟังได้ถ้าพอมือนี้มือเดียวคือเลขลาวพัฒนา กะจังสีเด้อญาติโยมทุกผู้ทุกคนเลย ตอนนี้ท่านคุณผู้ขับรถกาได้ลงมาแล้วละและตามที่อัดคลิปเลขใหญ่ไปเรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เป็นเลขลาวพัฒนาจักสิเขาว่าเขาเป็นแนวทางเด้อญาติโยมจะสู่ว่า หลวงปู่ที่นั่นที่หลวงปู่ ก็ทำตามหน้าที่ สำหรับตามมันบอกถ้า มันเข้าหรือยังไงก็โอนเงินทำบุญหามันถ้ามันบ่เข้าก็แล้วไปดอกหว่าแต่เก่ามันว่ามันจี้นะ
ค่ะ
<laughs> ความฝันมาเขียนให้ว่าเป็นลาวพัฒนาเด้อปูมื้อนี้คำคูณสิบอกมาตอนประมาณตี 1นี่ล่ะ
ค่ะ
กลัวนะ ก็เลยว่าบอกมาเลยเท้าก่อนนะ มันก็เลยถามว่าเป็นได้อยู่ดีสบายโอ้ยอย่ามาถามได้ล่ะเอ้ยตอนนี้ก็อึดแต่เงินใส่ละตัวบ่ได้บอกเลขถือก ถ้าตัวบอกเลขถือกก็พอได้ใส่น้ำนี่ล่ะน้ำตัวบอกถือละเท้าเอ้ยเราไปเว้า ก็เลยว่า จังซี่ก็สิให้เพิ่นไปพิจารณากันเล็กน้อยเล็กใหญ่ เลขลาวนี่ ตาแกเลยว่าจังซี่นะ
ค่ะ
ก็บอกมาก็บอกเลยบอกว่า279
ค่ะ
เอา เลขลาวพัฒนามื้อนี้มันให้279ตัดเลนเอาเด้อ279มันตัดเลนเอาแล้วก็ พิจารณาเบิ่งแต่ว่าหลวงปู่ก็มักอยู่เดะล่ะมักเลขใหญ่ไปพร้อมพุ่นล่ะ279นี่นะ7997เนาะ
ค่ะ
เลยบอกญาติโยมเท่านี้ล่ะ บอกว่าให้พิจารณาเบิ่งว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 31 แล้ว มื้ออื่นก็วันที่ 1 เลขใหญ่ก็สิออก จั่งค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่ามันบอกมาก็บอก 279 นี่นะ
ค่ะ
ส่งข่าวอีกเทื่อหนึ่งเด้อญาติโยมทุกผู้ทุกคนนะ ผู้ใดอยากได้สมุนไพรน้ำมันเลียงผา ก็โทรมาหาหลวงปู่ได้ก็ 081 383 6798 แก้ปวด อุบัติเหตุรถชน หรือว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ล้ม หรือที่เป็นบาดทุกชนิด หรือว่าสมุนไพร น้ำมันเลียงผานี่สมุนไพรสูตรที่ 2 กับผัวหลงนั่นล่ะ ถ้าอยากได้ก็โทรมาหาหลวงปู่โลด แล้วก็หลวงปู่ก็บ่มีหยังหลาย มื้อนี้เลขลาวเพิ่นพาไปออกคลิป ก็ออกแล้วก็โยมเบิ่งแล้วรวยก็ไลน์มาให้หลวงปู่คือเก่า หลวงปู่สิไลน์ส่งกัน
ค่ะ
ต่อไปประมาณ มีคนเข้าได้เพียงไลน์กับเพียงแค่ 30-40 คนเท่านั้นล่ะ ไลน์นี่นะเพราะว่าไลน์จะเป็นอย่างเด้อหลวงปู่นั่นน่ะ
ค่ะ
ถ้าโอนเข้าบัญชีบ่ต้องโอนเข้าธนาคารกสิกรเด้อ เพราะว่าตอนนี้เขาระงับหลวงปู่เทิงวันทุกข้อน่ะมันตัดของหลวงปู่เลย ทำโทษหลวงปู่เป็นจำนวน 3 เดือนพะนะ ฉะนั้นที่โอนให้หรือว่าที่อยากได้น้ำมันเลียงผากะโอนมาเบอร์ใหม่เด้อ ขอให้ญาติโยมรับฟังแล้ว ก่อนที่จบนี่กะอย่าลืม ลาวพัฒนามื้อนี้ก็ 279 เลยไปหาเลขใหญ่พร้อมพุ้นละ ขอเจริญพร
ขอบคุณค่ะปู่ กราบนมัสการค่ะ สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะ แนวทางจากปู่ป่าช้านะคะ แนวทางตำลาวแลงนี้นะคะ พี่น้องคะ เอามื้อนี้นะคะ คนขับรถหมอคำคูณนะคะ เพิ่นมาบอกปู่ เข้าฝันบอกปู่ช่วงตี 1 นะคะ พี่น้องคะ เพิ่นมาบอก 279 เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมาบอก 279 นะคะ พี่น้อง แคปหน้าจอพี่น้องคะ แคปหน้าจอนะคะ มื้อนี้คู่เดียวเลยค่ะ 279 นะคะ พี่น้องคะ บัดนี้นะคะ แนวทางของปู่งวดที่ผ่านมานะคะ หมอคู่แข่งเพิ่นบอก 228 กับ 62 นะคะ 228 กับ 62 งวดที่ผ่านมานี่แนวทางของปู่นะคะ ตำลาวแนวทางบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าก็ติดตามให้คือเก่าค่ะ เพราะว่า FC เพิ่นกะยังคงติดตามคือเก่าเนาะ FC เพิ่นก็โทรมานะคะ ว่าเบิ่งแล้วรวย ติดตามแนวทางของปู่แหน่เด้อ ว่าซั่น ถึงสิเข้าบ่เข้าก็เป็นแนวทางเพิ่นก็อยากติดตามคือเก่า ว่าซั่นเพิ่นว่า พี่น้องคะ เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางเช้านี้นะคะ แนวทางจากปู่ป่าช้านะคะ พี่น้องคะ แนวทางตำลาวนะคะ พี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางเช้านี้นะคะ แนวทางจากปู่ป่าช้าค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ โอ้ย มื้อนี้นี่ฮ้อนแต่เช้าเลยพี่น้อง ก็บ่แต่เช้าปานใด 11 โมง 10 นาทีแล้ว 27 องศา พี่น้องคะ คือฮ้อนแท้ 27 องศาแหม พี่น้องฮ้อนคือกันบ่ เมื่อวานนี้ฝนตก ฝนตกอากาศแบบเย็นๆ เย็นดีก็คือ 26 องศา แต่ว่ามื้อนี้ 27 องศา ห่างกันองศาเดียว คือฮ้อนคักแท้พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องฮ้อนคือเบิ่งแล้วรวยบ่คะ พ่อแม่พี่น้องคะ โอ้ย แอดฮ้อนจนแอดได้ไปเปลี่ยนเสื้อนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ เอา มื้อนี้นะคะ แนวทางเช้านี้ แนวทางของปู่ป่าช้า แนวทางของหมอขับรถค้ำคูณนะคะ กะมีมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สู่คนฟังเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็อย่าลืมนะคะ นำไปพิจารณาเบิ่งนะคะ ทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ แต่ว่าสามตัวก็อย่าลืมตัดเล่นเป็นสองตัวนำแน่เด้อพี่น้องคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สู่คนนะคะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่ป่าช้าค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะ พี่น้องคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆ แบบนี้ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสาร แนวทางจากทางรายการนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ อันบ้านพ่อแม่พี่น้องฮ้อนคือกันบ่พี่น้อง คือฮ้อนคักแน่แท้แอด พ่อแม่พี่น้องฮ้อนบ่ แอดก็คือฮ้อนแท้ อันมีแดดอยู่เด้พี่น้อง มื้อนี้มีแดด มีแดดออกอยู่นะคะ เมื่อวานนี้แอดซักผ้าบ่แล้วเนาะ โอ้ บ่แม่น ซักผ้าแล้ว แต่ว่ามันบ่แห้งก็เอาไปตากแล้วล่ะมื้อเช้านี้ แต่ว่ามื้อนี้ห่างกันองศาเดียวกับเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้แอดว่า 26 องศานี่เย็นพอดีนะคะ พี่น้องคะ แต่ว่ามื้อนี้แค่ 27 องศา ก็ห่างกันแค่องศาเดียว มันคือฮ้อนต่างกันราวฟ้ากับดินแท้พี่น้อง นั่นล่ะ โอ้ย ฮ้อนโพด ฮ้อนโพ มื้อเช้านี้แอดบ่ได้ใส่เสื้อตัวนี้นะพี่น้อง แอดไปเลยไปเปลี่ยนเสื้อออก แอดฮ้อนหลาย พี่น้องคะ เอา ก็บอกให้มันอันครบ 8 นาทีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อย่าเพิ่งเบื่อ อย่าเพิ่งรำคาญเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ตำลาวแล้ว แอดก็สิมาติดตามโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยพร้อมมื้อนี้ เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 31 แล้ว มื้อหนึ่งกับมื้ออื่นก็เป็นมื้อประกาศผลรัฐบาลไทยนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ จั่งใดก็อันสิพยายามนำแนวทางสรุปโค้งสุดท้ายของรัฐบาลไทยมาฝากพ่อแม่พี่น้องให้ครบทุกอาจารย์นะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอา สำหรับคลิปนี้นะคะ สำหรับแนวทางของปู่ป่าช้าเช้านี้ แนวทางตำลาวค่ะ ก็มีเพียงส่ำนี้นะคะ พี่น้องคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สู่คนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ